กินโป่งมีกินเป้ไฮล็อกด้วย
ถ้าบอกว่า เราเดินบน
สมัยนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยผมอะ
เหมือนจะรอนานนะเพื่อเล่นมุกนี้
เวลาสัตว์มาจีบกันเหมือนกัน
ครับผม
ถ้าเก้งกวางไปวิ่งจีบกันผสมพันธุ์กันในป่าโอ้โหเขาเกี่ยวเถาวัลย์หงายท้องหงายเงิบ มันต้องมีลานกิจกรรมโล่งๆแล้วก็สัตว์ก็จะมากินโป่งครับไปต่อ
ครับผม นี่มากินโป่งมีกินเป้ไฮล็อกด้วย
ถ้าบอกว่า เราเดินบน
แกโป่ง
ภูเขาหินที่
รอนานนะเหมือนจะรอนานนะเพื่อเล่นมุกนี้ หลังจากที่พี่แว่นเนี่ย
ให้เขาสาระก่อน
พี่แว่นฝาล่าไปยาวมากเหมือนมึงเก็บไว้ในใจแบบนานมากว่ากูจะเล่นมุกนี้มุกนี้มุกนี้เขาก็ไม่จบสักทีมันก็มุกนี้มุกนี้มุกนี้พอเขาจบปุ๊บมึงใส่เลยนะ
ครับผม ครับผม ใช่ ใช่ฮะ ครับผมใช่ฮะ ต้องแวะนิดนึง สาระแล้ว
ถ้าบอกว่า
บวกอะไรสาระบ้าง
เราเดินอยู่บน
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง